จัดซะหน่อยครับ ช่วงโควิด กับจอเล็กๆ นี่ดู บรรยากาศรอบๆ ช่วงหัวค่ำ ชุดมินินะครับชุดนี้ ชุดมินินะครับ ใครอยากได้นะครับใครสนใจชุดนี้นะครับเครื่องฉาย พร้อมจอ4 เมตรนะครับ จัดให้เลยนะครับร้องคาราโอเกะเพราะๆเลยจอใหญ่ๆนะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับที่เบอร์ใต้คลิปนี้นะฮะ นี่นะครับ
We lost the tail rotor, it's gone. We're going down. Hey! Cover me!
Keep going! Keep going! Go!
RPG!
Keep your foot on the gas! Keep your foot on the gas!
เครื่องฉายนะครับ นะฮะ มีลำโพงในตัวนะครับ นี้นะครับ ค่อนข้างจะมืดนะครับกล้องไม่ดีนะฮะกล้องราคาถูกๆถ่ายทำนะครับ คลิปนี้นะครับกล้องไม่ดีมันก็เลยออกจะมืดๆนะครับ